<laughs> เรียบร้อยแล้วครับ เหมือนแช่งเลย อินทรีครับ โอ้โห ตัวไซส์ประมาณสี่โลนั่นน่ะ สี่โลฝ่า ว่าอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ถามว่าตะขอใช้ได้ไหม
อ่า แล้วตกลงใช้ได้ไหมเร็วเร็วเร็วเอายืน ยืนชัก
คันหักคันหัก
ชัก เอ้ยเอ้ย
เอาละ
ใจเย็นใจเย็น
หลังไว้หลังไว้หลังไว้ไม่ต้องอัดเข้า
เอา
ความเบ็ดเด้อ
มาครับ นะตอนนี้เรามาถึงที่ถึงหมายกันแล้วนะครับ เราจะทำการ ปล่อยทุ่นลอยสายนะครับลอยสายอินทรี
แค่ได้มา แค่ได้มาเลยก็ดีใจแล้ว
มาชมกันครับ
ตัวใหญ่ๆ
อ่ามาครับ
มามาแล้วโอ้โหนะ
ใหญ่ๆปลาใหญ่
แต่ผมขึ้นเรือมาผมยัง
นี่ไง ไซส์นี่ไงไซส์นี่
โดดไม่ได้เลยโดดไม่ได้ไม่ได้โดดได้
ไซส์นี่กำลังสวยเออนี่นี่นี่เออใช่ใช่ ไซส์นั่นแหละ
ตามเรือเลย
อืม
ไป
อินทรีองอาจองอาจ
เดี๋ยวเราจะลอยสายครับโอ้ย สายครับโอ้ย สายครับโอ้ย
โอ้ยเหยียบเบ็ด
โอ้ย
ปลาหลุด
ลำบากตามเอาดิ
โอ้ยไม่รู้น่าจะทันมั้งน่าจะถ่ายทันมั้งโอ้
ต้องต้องลำบากไปตามมันอีก
นี่นี่นี่ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
ฮะ
ครับครับนั่นแหละเออ
เนี่ย
ไม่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 
นี่นะ
เออ นั่นแหละ
ดูเทพยา
พอดีสาวพอดีสาว เมื่อกี้สวยนะเมื่อกี้นะกระโดดไปแล้วปล่อยไปตาม
ตอนนั้นมันก่อนยังไม่ถึง
กำปลาไปปล่อยโอ้ยเนาะ โอเคโอเค เอาเราชมครับผมแล้วเราจะทำการลอยสายเลยครับปล่อยออกมานี่ครับ อ่าเสร็จไปแล้วนะครับเสร็จไปแล้วเส้นหนึ่งนะครับเส้นสองกำลังลงอ่าตามครับว่าผลงานเราจะออกมาเป็นแบบไหน ครับไป เส้นไหนดิติ๊ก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 ใส่เอวหน่อยนี่ เร็วเร็วเร็วเอายืนยืนชัก
คันหักคันหัก
ชัก เอ้ยเอ้ย
เอาละเอาละ
ใจเย็นใจเย็น
หลังไว้หลังไว้หลังไว้ไม่ต้องอัดเข้า
เอา
ก็ยังไม่ได้
ดูดิดูดิ
อะไรระเบิดแล้วเนี่ย
มันติดเปล่าวะปล่อยลึกเปล่ามันติดข้างล่างเปล่าวะ แหมตื่นเต้นเหลือเกิน เรียบร้อย แฝนทุ่นนี่ว่าแฝนทุ่นเหมือนเหมือนไอ้เส้นที่เราแฝนน่ะ อ๋อส่งตะกัว มันน่าจะติดข้างล่างมั้ง ปล่อยกลางกลางน้ำครับไม่ต้องปล่อยให้มันถึงหน้าดิน เออปล่อยแค่กลางน้ำถึงหน้าดินปุ๊บก็ก่อขึ้นมาสักสี่ห้ารอบพอ อ่ะเอามาเอามา น่าจะติดข้างล่างแหละ โอเค ตื่นเต้นอีกแล้ว ลอกได้ดังยังเมื่อกี้ลอกดังยัง กินอะไรวะสปิน เออ ทำไมรู้กันต่อ อยู่อยู่แค่นั้นก็อยู่
โอ้โห
อุ้ยแมงผู้
โอ้ยมาเลยเลยนี่ มันมีขี้เรือมาอยู่ เก่งเลย
<laughs> แมงผู้บินจากไหนมาวะ ไปแล้วครับ
คนยังขี่เรือมาอยู่เก่งเหรอ
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับเหมือนแช่งเลย อินทรีครับโอ้โหตัวไซส์ประมาณสี่โลนั่นน่ะ สี่โลฝ่า ว่าอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ถามว่าตะขอใช้ได้ไหม
อ่าแล้วตกลงใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับ
บอกจัดเลยจัดเลยเฉือนข้ามือ
ครับ
ครับสวยคามือครับวันนี้
สองนาทีผ่านไปครับ
ยังปล่อยสาย
สุดยอดสุดยอดเอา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 วางวางกับพื้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวปลดปลาด้วยป่ะเดี๋ยวให้ปลามันตายก่อน
ไอ้บ้านบอกสังหรณ์ยังไงไม่รู้ได้อินซีแน่นอนหรอ
เออ แล้วบอกว่า
เออ
มันรอดแน่วันนี้
รอบนี้ได้แน่นอนอินซี
ขอบคุณนะ
ไอครีมเราไปไหนอะ เหมือนแช่งเลยวะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน้าผ้าคลุม เดี๋ยวผมคลุมก็ได้ มันอันตรายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันตรายครับตอนช่วงที่เราจะปลด อ่ะคุม
ครับปกตาไว้ครับแล้วมันจะสงบนิ่ง
คุมคุม คุมคุม
อืม
คุมนี่ อ่ะคุมไว้เฮ้ย
กดไว้กดไว้กดไว้
เฮ้ยทำไมตกใจ
กดไว้กดแรงๆดิ้นเออ
กดไว้กดไว้เออกดหางไว้ นี่แหละ
ขวาตะขวาเลยครับ
อ่าใช่เอาหย่อนได้เลยครับ เพราะเราอยากให้ เอฟ ซี ทางบ้านเขาเห็นด้วย เดี๋ยวนะ ปลาอยู่ไหนหมุนปลาน้ำหมุนปลา หมุนปลาขึ้นโอเคหมุนหมุนหมุน ผ้าเลื่อนได้โอเค
หัวไว้นะกดหัวไว้
นี่ครับเออจับมันนะ นี่ครับสามทางเป็นแบบนี้เอง มันดีแบบนี้แหละสามทาง โอเค ออกจากปลาแล้วก็จะโดนนิ้วคนต่อ
โอ้ยอมแล้ว
อ่ะพอแล้วครับ ได้แล้วปล่อยผ้า
จะไม่ขีโดดไม่ขีโดดกดไว้เออ
อืม อีมันไม่โดดแล้วกำหางให้แม่น
เอาเอาเอาผ้าปกตาไว้เหมือนไอ้เข้
เออกำหางให้แน่น ไปเลย
จะทำไงต่อทีนี้
ไป
โยนลงถังไงครับ
โยนลงถังไง
โอ้ยใครเปิดได้
เอายกเลยยกเดี๋ยวผมไปยกยกให้
กดไว้กดหัวไว้เออทำดีๆ
โอ้
จับหางไว้จับหางให้แน่น
ไม่ถ้าถ้าผมจะรู้สึกผิดมากเลยอะ
อย่าให้มันสะบัดได้เอามา
ผมพูดได้แค่นี้นะผมรู้สึกผิดมากเลยนะถ้า
กลัว
ผมพูดแค่นี้นะ
กลัวปลาหลุดมือ
รู้สึกผิดมากเลย
นี่เอาเดี๋ยวผมชับผ้าไป
นี่ครับ ตัวแรกของวันครับ สวยคามือ
ความสุขเราก็อยู่ตรงนี้แหละ เอาโผล่หน้าออกมาไลฟ์หน่อยไลฟ์หน่อย ไลฟ์หน่อยเออสร้างภาพให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้ดูด้วย นี่ยิ้มเลยสงสัยสังหรณ์ใจนะเราจะได้ปลาใช่ไหม <laughs> เอาเอาลงถังเอาลงถัง
จะได้ถาม
คนคนที่ไม่มาเขาบอกว่าสังหรณ์ว่าจะได้อินทรีย์เขาว่าอย่างเงี้ย
เพราะว่าวุฒรอดแน่เลยวันนี้
จริงๆครับคามือครับ
ไม่ไม่แล้วที่สายที่ผมปล่อยไปเนี่ยไม่เอาไว้กินสายปล่อยคามือไว้
อันนี้ปลาเก๋าหรือเปล่า
ปล่อยใช่ใช่ใช่ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไหนไม่หลุดนะดิ้นไหมเนี่ยดิ้นหลุดไหมเนี่ย
โอเค ไม่ไม่ไม่ <laughs> โอ้ยลงถังแล้วไม่มีรุด
ปล่อยนะครับ
อยู่ในนี้นะหนูนะ
เออปล่อยเลยปล่อย อืม เอามา
เอ้ย
เอามาเอามา
ว่าไงเจ้าไข่ต้ม เงียบเลยนะไม่สนใจเลย
มีการถามว่าตะขอใช้ได้ไหมผมนึกว่าจะเล่นอะไรของเขาวะอ๋อเล่นมุกนี่เอง เออ โอเคในที่สุดก็ขึ้นมาโยนโฉม เห็นแล้วเห็นแล้ว
ผ้าผมล่ะ
เออฮะ ผ้าอะไร หาอะไรอีกอะ
นี่ผ้าหมันผ้าหมัน
ผ้ามาเนี่ยแล้วเหรอ
เออหลุดโอ้โห
เหนียวเหนียวเลย
โอเคยาวไปครับ <laughs> เริ่มใหม่เริ่มใหม่